จากการเล่นสงกรานต์นะครับที่ชายหาดแสนสุขชลบุรีช่วงนี้มาดูสงกรานต์มอญกันบ้างที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีการสรงน้ำจากกระบอกรางไม้ไผ่นะครับแล้วก็จะมีการพี่น้องประชาชนนะครับมานอนเรียงกันเพื่อให้กับพระสงฆ์ได้เหยียบบนหลังนะครับน่าสนใจมากนะครับเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานติดตามจากรายงานครับ
ประเพณีสงกรานต์ของชาวมอญเนี่ยเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวมอญนะคะสงกรานต์เนี่ยของชาวมอญมีกิจกรรมทั้งหมด 6 วัน คือวันแรกเนี่ยเป็นวันที่ลูกหลานจะต้องกลับไหว้ ปู่ย่าตายายหรือว่าญาติพี่น้องที่เรานับถือเคารพอาหารแล้วก็เรามีเสื้อผ้าใหม่ๆไปเปลี่ยนให้ท่านด้วย หรือว่าไปมอบให้กับท่านนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่ง ลูกหลานที่ว่างเราก็จะมีหม้อมงคลเพื่อที่จะไปถวายที่วัด แล้วก็สวดพุทธมนต์หลังจากที่สวดพุทธมนต์เสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งหน้าบ้าน เพื่อที่จะมารอรับนางสงกรานต์ลงมาในโลกมนุษย์ ส่วนหนึ่งของประเพณีสงกรานต์ของชาวมอญเราจะดูปฏิทินสงกรานต์เราก็จะดูว่านางสงกรานต์จะลงมากี่โมงกี่ยาม เราก็จะเอาเวลานั้นนะเป็น วันสงกรานต์ของชาวมอญแล้วก็ส่วนหนึ่งพอวันที่สองเนี่ย พ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยก็จะถือศีลที่วัด ในการถือศีลที่วัดของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยเป็นงานที่ลูกหลานจะได้ตอบแทนบุญคุณในรอบ1 ปีเนี่ยเราดูแลพ่อแม่อาจจะมีการทะเลาะกันบ้างถกเถียงกันบ้าง ในช่วงสงกรานต์เราก็จะได้ตอบแทนบุญคุณ หรือทดแทนในสิ่งที่เราพูดไม่ดีกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายไว้ แล้วก็เราจะได้ มาชดเชยในวันสงกรานต์นะคะ แล้วก็ในวันที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายถือศีลที่วัดเนี่ย ลูกหลานจะต้องเทินสำรับเนี่ยไปส่งให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อยู่ที่วัด กิจกรรมแบบนี้จะเป็นประมาณ 3 วันค่ะ วันที่ปีนี้จะตรงกับวันที่ 13 ตรงกับสงกรานต์ไทย แต่ทุกๆ ปีจะไม่ค่อยตรง เพราะเราจะดูปฏิทินสงกรานต์นะคะ ทุกปีเราจะขึ้นวันที่ 14 แต่ปีนี้ 4 ปีเราจะตรงแค่ปีหนึ่งอะค่ะ แต่ปีนี้ตรงวันที่ 13 เนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายถือศีลที่วัดลูกก็จะเถินสำรับไปส่งให้ ในช่วงที่ส่งเราก็จะต้องปรนนิบัติพ่อแม่ วันที่ 3 เนี่ยตี 5ถึง6โมงเช้าเนี่ยลูกหลานจะต้องส่งข้าวแช่ หรือชากาแฟให้กับปู่ย่าตายายที่ถือศีลที่วัด แล้วก็9 โมงครึ่งจะส่งสำรับรอบหนึ่ง แล้วก็ตอนเย็นถ้าอากาศร้อนมากบ่าย 3หรือ4 โมงหรือ5 โมงเย็นเราก็จะเทินน้ำไปอาบให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ถือศีลที่วัด หรือคนที่เรานับถือที่ถือศีลที่วัด เราก็จะไปอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เป็นกิจกรรมแบบนี้จะอยู่ 3 วัน ในการสรงน้ำพระของชาวมอญจะแตกต่างกับที่อื่น เพราะเราจะใช้ลังไม้ไผ่ลังไม้ไผ่เนี่ยเราจะใช้ลังไม้ไผ่เยอะมาก เพราะว่าณปัจจุบันจะมีนักท่องเที่ยวคนภายนอกมาร่วมกิจกรรมเยอะทำให้เราจะต้องเพิ่มไม้ไผ่มากขึ้น การสรงน้ำพระของชาวมอญเนี่ยเราก็จะทำแต่ก่อนเราจะทำที่วัด แต่ณปัจจุบันคนเยอะขึ้น เราก็เปลี่ยนจากที่วัดไปที่เจดีย์พุทธคยา เพราะลานมันกว้างกว้างมากค่ะ แล้วก็เราใช้ลังไม้ไผ่ได้เยอะกว่าค่ะ ก็บรรจุคนได้ถึงประมาณ 2,000 กว่าคนนะคะต่อแต่ละครั้งอะค่ะ ก็หลังจากที่สรงน้ำพระเสร็จแล้วเนี่ยลูกหลานก็จะไปอาบน้ำหรือไปทำความสะอาด ตรงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วอะค่ะ เขาก็จะเอาตุงไปปากค่ะ แล้วก็วันที่ 6 วันสุดท้ายเนี่ยเราก็จะแห่ผ้าป่าสงกรานต์ ขึ้นไปที่วัด หลังจากที่เราแห่ผ้าป่าขึ้นวัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแห่ฉัตรเจดีย์ทรายที่ชาวบ้านมาก่อเจดีย์ทรายไว้อะค่ะ ที่นี่เราจะทำเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ค่ะ เราจะไม่ได้ทำคนละองค์คนละเล็กๆอะค่ะ แต่เราจะใช้เจดีย์องค์ใหญ่อะค่ะ เราจะทำกิจกรรมอันนี้ร่วมกันทั้งคนในหมู่บ้าน แล้วก็ หมู่บ้านที่ใกล้เคียงด้วยค่ะ รวมทั้งคนในอำเภอสังขละบุรี หรือนักท่องเที่ยวด้วยมีได้ให้มาร่วมกิจกรรมนี้ได้ค่ะ ดีใจค่ะที่แล้วก็ภูมิใจที่ได้เกิดในพื้นแผ่นดินไทยด้วยค่ะ คือเราอยู่ในเมืองไทยเราสามารถเผยแพร่วัฒนธรรมของมอญได้ แต่ถ้าเราอยู่ในประเทศที่เราเคยเป็นบ้านเกิดของพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ เราไม่สามารถที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมของชาวมอญหรือประเพณีสงกรานต์ได้ แต่เมืองไทยเปิดโอกาสให้ทุกชนชาติทึ่งชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยน่ะเปิดโอกาสให้เขาได้เผยแพร่วัฒนธรรมของตัวเองทำให้คนน่ะรู้จักชาวมอญมากขึ้นทำให้คนภายนอกนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติรู้จักประเพณีสงกรานต์ของชาวมอญมากขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งจะต้องขอบคุณนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ที่ได้มาเที่ยวอำเภอสังขละบุรีและมาเดินสะพานไม้ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เขาเผยแพร่ในการแต่งกายของชาวมอญให้เราด้วยค่ะ